สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ โปรโมชั่นดีๆ สินค้าดีๆนะครับของแบรนด์ TCL นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ไทยวัสดุสาขาอยุธยาของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับเป็นทีวีไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ 55 นิ้วนะครับ เป็นแบรนด์ iFFALCON by TCL นะครับ พูดกันง่ายๆเลยก็คือเป็นแบรนด์ลูกของ TCL นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ TCL คลอดแบรนด์ iFFALCON ออกมาเพื่อที่จะให้ ลูกค้านะครับที่มีกำลังซื้อ ไม่สูงนะต้องบอกแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ออกสัมผัสหรือว่าได้ใช้งานนะครับทีวีใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ด้วยฟังก์ชันมากมายนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผม ก็คือนะครับตัวนี้นะครับ ของสำหรับ iFFALCON ตัวนี้นะครับขนาด 55 นิ้วนะครับเป็นระบบภาพเป็นแบบ 4K นะครับแล้วก็รองรับด้วย HDR ซึ่งรองรับถึง HDR10 เลยนะครับแล้วก็เรื่องดีไซน์นะครับตัวนี้จะไร้ขอบเลยนะครับเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้าง ทันสมัยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น OK Google ด้วยนะครับแล้วก็เป็น Dolby Audio เป็น HDMI 2.1 นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้และโต้ตอบเสียงนะครับไม่ได้ขึ้นเป็นเบราว์เซอร์ให้อ่านนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็น AI in นะครับสามารถประมวลผลนะครับประมวลการใช้งานนะครับไม่ว่าลูกค้าจะดูแอปอะไรลูกค้าจะดูรายการอะไรอย่างที่เห็นเลยครับมันจะประมวลขึ้นมาให้เราที่หน้าแรกเลยว่าเราดูอะไรบ่อย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ <coughs> สามารถใช้งานนะครับหรือโหลดแอปอะไรมาก็ได้นะครับตอนนี้นะครับมีNetflix Netflix นะครับ YouTube Prime Video Disney True ID Free TV Monomax อะไรอย่างนี้ลูกค้าโหลดมาดูได้หมดเลยนะครับโดยที่ เข้าไปแค่ หน้าแอปนะครับแล้วก็เลือกค้นหาได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ Play Store นะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นGoogle แล้วนะครับผมจะไม่ใช่ระบบ Android นะแต่ว่าตัวนี้เป็น ระบบปฏิบัติการแบบ Android เวอร์ชัน11 นะครับซึ่งจะรองรับการใช้งานได้ค่อนข้าง นานนะครับอีกยาวไกลเลยนะครับ โดยในราคาที่ถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ปกตินะครับราคาก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็แต่ว่าตอนนี้นะครับ ที่ทางไทยวัสดุของเรานะครับก็คือไทยวัสดุสาขาอยุธยาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จัดโปรนะครับเพราะตัวนี้เข้าร่วมโปรปลอดแตกนะครับรายสัปดาห์นะครับอยู่ที่ 7,990 ลูกค้าลองคิดดูนะครับว่าทีวี 55 นิ้วนะครับเป็น 4K เป็น Google TV เป็น Smart เป็น Android ที่ลูกค้าสามารถดูเน็ต ดูรายการ ออนไลน์ได้หมดเลยนะครับในราคาเพียง 7,990 บาทนะครับลูกค้านะครับสามารถเข้ามาถามหาโปรโมชั่นหรือเข้ามาถามหาว่าเอ้ยแบรนด์ iFFALCON มีขายไหมเข้ามาหาผมก็ได้นะครับมาหาน้องหน้าขายก็ได้หรือสอบถามพนักงานคนไหนก็ได้นะครับ แล้ว ก็บอกลูกค้าบอกน้องนะครับว่าอยากได้ฟังก์ชันแบบไหนนะครับตอบโจทย์แบบไหนใช้งานแบบไหนซึ่ง ที่เราไม่ได้มีแค่ iFFALCON ตัวนี้หรือแค่ TCL นะครับ เรามีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LG Samsung หรืออีกหลาย ๆ แบรนด์นะครับ เพียงแค่ลูกค้าเดินเข้ามาและสอบถามนะครับ เรามีน้องหน้าขายนะครับ พร้อมให้บริการลูกค้า ทุกท่านเลยนะครับ ถ้าหากว่ามีโปรใหม่ นะครับ มีสินค้าใหม่จัดรายการดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ มา นำเสนอมา present ให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับว่า มีสินค้าอะไรมั่ง สินค้าตัวนี้ใช้งานแบบไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ